ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายน หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพฤษภนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ถ้าคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีกำเนิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน เรามาวิเคราะห์กันเลยว่า ดวงของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้ มีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณ ก็คือตำแหน่งของดาวศุกร์แต่ดาวศุกร์ในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันไปเกี่ยวพันและเกี่ยวข้องกับ2เรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของบริวารหรือว่าในเรื่องของลูกน้อง คุณอาจจะต้องไปทำงาน หรืออาจจะต้องทำงานใกล้ชิดกับทีม กับลูกน้องกับลูกทีมของคุณนะครับอาจจะมีลูกทีมลูกน้องบางคนอาจจะออกหรืออาจจะทำงานผิดพลาด คุณเลยต้องไป แก้ไขหรืออย่างน้อยไป standby ในเรื่องของการทดแทนเพื่อไม่ให้เนื้องานของคุณเนี่ยมันต้อง late หรือล่าช้าหรือผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับฉะนั้นในช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะต้องทำงานแทนบริวารหรือลูกน้องที่อาจจะทิ้งงานหรือลางานหรืออาจจะมีปัญหาส่วนตัวบางประการคุณอาจจะต้องไปลงมือลงไม้ไปทำแทนนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องบริวารหรือลูกน้องเพราะบางคน <coughs> อาจจะไม่มีในเรื่องของบริวารลูกน้องอาจจะมีบุตรหรือมีลูกฉะนั้นคุณอาจจะต้องไป จัดแจงจัดการหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรของลูกของตัวเองเช่นอาจจะไปมอบตัวอาจจะไป สมัครนะครับแข่งกีฬาหรืออาจจะไปทำภารกิจสำคัญสำคัญใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนหรือการงานก็ได้ฉะนั้นในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้สตอรี่ของคุณมันต้องมีกิจกรรมเกี่ยวกับด้านนี้อย่างแน่นอนนะครับเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของเนื้องานกันดูบ้างนะครับตำแหน่งของเนื้องานใน ดวงของคุณก็คือตำแหน่งของดาวพระราหูแต่ดาวพระราหูเนี่ยโคจรทับลัคนาของคุณมาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนแล้วฉะนั้นคนที่ทำงานประจำหรือกินเงินเดือนตอนนี้งานของคุณค่อนข้างจะเยอะหรืออาจจะต้องทำงานหลายอย่างหลายหน้าที่เลยทีเดียวผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายงานให้คุณทำนะครับถือว่าคนที่มีการงานทำในช่วงนี้ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะโชคดีเลยนะครับอย่างน้อยก็ยังมีงานมีการทำอย่างน้อยก็ยังมีรายได้พอจะเข้ามาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับแต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับช่วงนี้งานของคุณอาจจะ outdoor แปลว่ามีงานนอกมีงานที่เราจะต้องไปพบปะพูดคุยไปเจรจาไปสื่อสารไปเซ็นสัญญาหรือว่าไปรีคูดคนนะครับหรือว่าไปสร้างแรงบันดาลใจในธุรกิจการงานที่ในอาชีพของคุณที่คุณทำอยู่ฉะนั้นงานของคุณตอนนี้ไม่ได้อยู่กับที่อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องกระตือรือร้นขวนขวายเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้อยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่ยังมีงานมีอาชีพหรือมีสิ่งที่ทำอยู่นะครับก็ถือว่าไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องานแต่อย่างใดนะครับเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของการเงินดูบ้างตำแหน่งการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้การเงินจะค่อนข้างจ่ายเยอะนิดหนึ่งจ่ายกับเรื่องของบริวารด้วยลูกด้วยบุตรด้วยหลายสิ่งหลายอย่างหรืออาจจะมีสิ่งที่เราจะต้องจับจ่ายใช้สอยฉะนั้นในช่วงนี้การเงินของเราอาจจะหมุนได้อยู่แต่ก็ยังมีรายจ่ายสะสมอยู่หรือรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆฉะนั้นเราต้องวางแผนในเรื่องการเงินให้ดีหากมิฉะนั้นไม่ได้วางแผนการเงินของเราอาจจะสะดุดหรืออาจจะติด หรืออาจจะช็อตก็ได้ ฉะนั้นถ้าเราวางแผนเนี่ยปัญหาในเรื่องการเงินของเราก็จะผ่านพ้นไปได้ในช่วง 2 สัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเรามาวิเคราะห์ดูว่าเรื่องของความรักสำหรับคน 2 กลุ่มมีกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีครอบครัวอยู่แล้วใช้ชีวิตแต่งงาน มีลูกมีเต้ามาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ผมมั่นใจว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วตอนนี้ตำแหน่งดาวความรักคือดาวอังคารโคจรเป็นลาภในดวงชะตาของคุณ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตคุณ ยังเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องดีในมุมบวกอยู่ การใช้ชีวิตหรือการถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ อาจจะมีกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องประเด็นหรือเป็นปัญหาใหญ่แต่อย่างใด ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณ ยังสามารถที่จะประคับประคองหรือเดินหน้าต่อไปได้เลยดีทีเดียวนะครับ หรือเผลอๆอาจจะเข้ามาช่วยเหลือในธุรกิจการงานในบางเรื่องบางราวที่คุณทำอยู่ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นคำตอบคือคนที่มีครอบครัว คนที่มีคู่ชีวิต ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังเป็นไปได้ด้วยดี ยังไม่มีเรื่องที่จะต้องกระทบกระทั่งหรือแตกหักแตกแยกหย่าร้างแต่อย่างใดนะครับ อีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือ กลุ่มคนโสด หรือกลุ่มคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่ง ผมมั่นใจว่าถ้าคุณมีการเปิดใจในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา หรือเมื่อเร็วๆนี้หรือกำลังจะเปิดใจ นั่นแปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนที่คุณโฟกัส นั่นคือสิ่งที่มันจะทำให้คุณสามารถพัฒนาการเปิดใจการเปิดเผยความรู้สึกของคุณเนี่ยให้อีกฝ่ายได้รับรู้เนี่ยมันจะมีคะแนนเป็นบวกมากยิ่งขึ้น นั่นถือว่าเป็น ช่วงเวลา timing ที่ดีที่คุณจะสามารถทำอะไรก็แล้วแต่ให้อีกฝ่ายได้รับรู้ว่าความรู้สึกของคุณมีความต้องการอย่างไร มีความแน่วแน่ในเรื่องไหน คุณสามารถทำได้ในช่วงนี้เลย อย่างน้อยจนถึงสิ้นปี 2563 ในช่วงนี้อย่างที่บอกคุณอาจจะเก็บคะแนนสะสมไปเรื่อยๆทำให้คนที่คุณโฟกัสหรือคนที่คุณหมายมั่นปั้นมือเนี่ยโฟกัสในตัวคุณเป็นคนเดียวอย่างแน่นอน ฉะนั้นสรุปว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนที่คุณโฟกัสยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดหรือไม่มีเรื่องระแวงที่ทำให้คุณจะต้องมานั่งขบคิดให้เสียความรู้สึกแต่อย่างใด ถือว่าความรักของคุณตอนนี้เริ่มต้นที่จะลงตัวอย่างยาวนานและยั่งยืนเลยทีเดียวนะครับ เรามาวิเคราะห์ในเรื่องของโชคลาภดูบ้าง ถ้ามองถึงในเรื่องของโชคลาภก็มองดูว่ามันมีโอกาสที่จะได้มาจากเพศตรงข้ามได้มาจากเสน่หาได้มาจากสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันแล้วก็ได้มาจากสิ่งที่อยู่ไกลๆถ้าเราจะได้มาจากคนเสน่หาก็คือใครรักเราใครชอบเราก็สามารถที่เราจะได้ประโยชน์ได้ของได้ทรัพย์ที่มีค่านะครับแต่ถ้าใครที่อยู่ไกลจากเรานะครับอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดเราสามารถที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สินก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือถ้าเราจะได้มาจากสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันก็เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคถูกหวยรวยเบอร์นะครับอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันฉะนั้นคุณลองเสี่ยงโชคในช่วงนี้ดูบ้างนะครับผมมั่นใจว่าโอกาสที่เราจะได้โชคได้ลาภในเร็วๆนี้เชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับช่วงนี้สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณก็อาจจะมีอยู่เพียงแค่เรื่องเดียวคือญาติผู้ใหญ่เท่านั้นถ้าใครมีญาติผู้ใหญ่ที่มีคนแก่คนเฒ่าในบ้านของเราก็ต้องระวังเรื่องเคราะห์เรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเอาไว้บ้างเพราะตำแหน่งดาวมันยังเสียอยู่จนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็พอจะเป็นไกด์ไลน์เบื้องต้นสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่จะดูนะครับว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆสำคัญให้เกิดขึ้นบ้างแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมได้แบบสดๆเลยนะครับที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องในระดับมืออาชีพนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ